โอ้เฮ็ดอะไรกันลูก ฟาเดียสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตื่นแล้วยังลูกสวัสดีค่ะน้องหมวย
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ได้ใส่เสียมากระแรงไปแต่เย็นอีก <laughs> อ่าแต่งตัวให้ลูกพี่น้อง อืม วันนี้เป็นลูกอะไรคะ
ลูกเสือค่ะ
วันนี้เป็นลูกเสือไม่ได้เป็นลูกแม่หมวยใช่ไหม
ไม่
เออน้องหมวยจะคือมีลูกเกี่ยวคือได้ลูกเสือว่ะ
เอาลูกเสือเนาะ
<laughs> อ่า โอ้ลูกเสือพี่น้องมื้อนี้ลูกเสือนะคะ เป็นได้อากาศดีบ่สมหมวย
อืม
ฝนตกบ่วัน
ตก
เอาตกอยู่ไส
ตกหัวว่านตกห้ามข่อยไปขายเห็ด
โอ้จะไปขายเห็ดฝนตกค่ำ
อืม
โอ้รถรถ วี ไอ พี เจ้านั่นบ่
อืมรถพี่พี่ใช่ปูนปูนข่อย
เปียก เปียกบ่
ปีอยากเบิด
<laughs> เปียกไว้พี่น้องนั่งรถส่วนตัวไปขายเห็ดนะคะ อ่า นั่งก็เฮ็ดให้ลูกไปนะคะ พี่น้องแต่งตรงแต่งตัวไปนะคะจักลูกขึ้นมาเฮ็ด อ่าเขาเขากับน้ำให้ลูกไปโรงเรียนอยู่พี่น้อง อากาศเป็นไดซุมื้อนี้ไปหาคุณหมอมาเป็นไดดีขึ้นบ่
อ่าคุณหมอชมว่าเยี่ยมมาก
เออ ผ่านบ่ปอดบ่
ผ่าน
อ่า คุณหมอเลยอั่นชมคุณหมอก็เลยอุดหนุนเห็ดจนเบิดเลยแม่นบ่
แมน
เออ เอามื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้ข่อยทำคอนเทนต์ให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า
อ่าบอกพี่น้องรอรับชมบ่
รอรับชมหน่อยเด้อจ้า
อ่าเจ้าสิเฮ็ดคอนเทนต์บ่
แมน
โอ้มื้อนี้นางสิเฮ็ดคอนเทนต์พี่น้องรอรับชมนางในเด้อค่ะ ติดตามนางในเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพี่น้องขอบคุณที่ให้กำลังใจครอบครัวคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะณปัจจุบันตอนนี้น้องก็มีอาการดีขึ้นนะคะหูจักควบหูจักค้าขายหูจักหาเงินหาทองหูจักอ่าแต่งตัวแต่งตัวให้ลูกที่เห็นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างก็เริ่มปกติดีเกือบแต่เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ